ปกติช่วงหลังนี้จะให้ ให้คนส่งของเขา แกะให้ แต่พอดีว่าชิ้นนี้ มันเป็นเงินที่ค้างคืนของใน Shopee นะครับผม เขาก็บอกว่าพี่ครับ มันไม่มีตัวให้ถ่ายรูปอะไรเงี้ย พี่ต้องแกะเอง ถ้ามีปัญหาพี่ค่อยตีคืนมานะ ก็อันเนี้ย เป็น อะไรผมยังไม่บอก มาดูด้วยกัน ค่อนข้างหนักอยู่นะ นี่ ช่องริโชคนะครับ แกะกล่อง แกะกล่อง ก็สะดวกสบายนะ คือไม่ต้องไปตลาด ไม่ต้องออกไปไหนซื้อ สั่งออนไลน์นี่มีมาหลายปีแล้วนะครับ อะไร คืออะไร อ๋อ นึกออกแล้ว นึกออกแล้ว ผมก็นึกว่าชิ้นหนึ่งช่วงนี้สั่ง ห้าชิ้น หกชิ้น มันมีกลิ่นหอมๆด้วย ดูนะ อันนี้เขาใส่มาในห่อนี้นะ ทายซิว่าคืออะไร ปึ๊บ มา นี่ เป็นเทียนแดงนะครับ เทียนแดง นี่ ไม่แพง นะครับ เล่มละหนึ่งบาท ความยาวประมาณคืบหนึ่งนะ เห็นไหม ความยาวคืบหนึ่ง ก็แต่ว่า เอ๊ะ มันบางๆเนาะ บางๆ อืม โอเค ก็ เทียนอรุณทิพย์นะครับผม เขาบอกว่านี่คือเทียนเล่มหนึ่งบาทนะ คือที่ไม่อ้วนเนี่ย เพราะว่าผมก็จำไม่ได้แล้วว่าไซส์เขาประมาณไหนนะ อันนี้จะประมาณ เท่าด้ามปากกานะครับผม ใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งนะ ตอนแรกผมนึกว่าจะเท่าสักประมาณคนนิ้วชี้ แต่ไม่ใช่เนาะ อ่ะ นี่ตอนแรกผมนึกว่าจะอันอ้วนๆอ้วนขนาดนี้ ใช่ไหม อันนี้จะประมาณ หนึ่งใน เกือบสาม หนึ่ง หนึ่งครึ่งประมาณประมาณครึ่งหนึ่ง ถ้าถ้ารวมความอ้วนนะโดยประมาณนะครับผม ประมาณครึ่งครึ่ง หรือ อ่า มากกว่าครึ่งหนึ่งหน่อยหนึ่งนะ นี่แต่ว่าอันนี้มันสั้นเห็นไหม โอเค ได้มาหลายอันเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะใช้ในการเข้าในทางการผมจะทำพิธี หยดเทียน ขอเลข ขอ โชคลาภจาก หยดลงขันน้ำนะครับผม ทำไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ใช้เทียนอันนี้สองดอกสองเล่ม ต่อไปเดี๋ยวจะใช้อันเนี้ย น่าจะ สองเล่มเช่นกันเพราะว่าดูแล้วเป็นอันเล็กๆเนาะ อันเล็กไม่แน่ใจว่าแป๊บเดียวจะหมดหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่รู้เขาใช้เทียนอันขนาดไหนนะ ก็เคยถามลุงนะเขาบอกว่าเทียนเล่มละหนึ่งบาท เทียนเล่มละบาทหมายถึงเป็นเป็นชื่อของนะ ไม่ใช่ราคาหนึ่งบาทนะหมายถึงว่าเนี่ยเทียนเล่มบาทหนึ่งแต่สมัยก่อนโบราณนะหลายสิบปีก่อนเช่น ห้าสี่สิบปีก่อนสี่สิบปีสี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ยบางครั้งหนึ่งบาท ก็คือขนาดนี้แหละมั้งนะครับยุคนั้นใช่แต่ยุคนี้อาจจะไม่ใช่แล้วนะครับผม ก็ ใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะ ติดลิงก์ให้นะครับผมสวัสดีครับ